จอมเทพโอสถตอนที่ สามร้อยห้าสิบห้า เจ้าไม่มีทางพบแน่นอนแม้จะตายไป ท่านผู้อาวุโสจู้ฉานนายน้อยเป็นผู้มีพระคุณต่อข้าดังนั้นข้าจะไม่ยอมให้ท่านทำอะไรแน่แน่ ลีหงกล่าวอย่างหนักแน่น เมื่อลีหงออกมาปกป้อง Ye Yuan เช่นนี้ลีเหยียนและคนอื่นก็รีบออกมาปกป้องเช่นกัน เมื่อเห็นฉากนี้ Ye Yuan ก็รู้สึกประหลาดใจไม่ใช่น้อยแต่เดิมที่เขาได้ช่วยชีวิตของลีหงเพื่อจะหาช่องทางไปยังเมืองหลวงและลีหงเองก็ตกลงที่จะพาพวกเขามาที่นี่เพื่อจะขอยืมค่ายกลมิติมันถือว่าเป็นข้อตกลงที่เป็นธรรมสำหรับทั้งสองฝ่าย Ye Yuan และพรรคเมฆาฉาย ไม่มีอะไรเกี่ยวเนื่องกันเลยและเขาก็ไม่ต้องการที่จะนำตัวเองไปพัวพันกับเรื่องภายในพรรคเช่นกันยิ่งไปกว่านั้นตัว Ye Yuan เองก็ไม่มีเวลาที่พอที่จะมาสนใจเรื่องพวกนี้ในคราแรกเขาตั้งใจที่จะสั่งสอนจู้ฉานในสักหนึ่งบทเรียนก่อนที่จะออกไปจากพรรคเมฆาฉายแต่กลับไม่คาดคิดเลยว่าหลี่หงจะเป็นผู้กตัญญูเช่นนี้ เมื่อเรื่องมาถึงขนาดนี้บางทีเขาคงต้องไปยุ่งกับภายในบ้างซะแล้ว เมื่อเห็นการกระทำของหลี่หงจู้ฉานก็ไม่ได้โมโหแต่อย่างใดกลับกัน เขาดูดีใจอย่างมากที่ทุกอย่างมันเข้าทางไปหมด หลี่หง ในที่สุดเจ้าก็เผยท่าแท้ออกมาแล้วพวกเจ้าทั้งหมดคิดจะกบฏใช่หรือไม่ เหตุใดท่านผู้โสจู้ฉานจึงไม่รับฟังข้าเลยหลี่หง คนนี้เป็นคนที่จงรักภักดีต่อพรรคเมฆาฉายมาชั่วชีวิตและเมื่อผิดข้าก็ยอมตายเป็นผีเฝ้าพรรคเพื่อปกป้องภัยสืบไปแต่ไม่ว่าอย่างไรการที่ท่านจะจับผู้มีพระคุณของข้าใส่คุกข้าเองก็ไม่สามารถยอมรับได้เช่นกัน ลี่หง กลับกล่าวอย่างซื่อสัตย์ และไม่สนว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ ดีหลังจากนี้ก็อย่าหาว่าตัวข้านั้นโหดร้ายทุกคนจงฟังหลี่หนสมรู้ร่วมคิดกับคนนอกเพื่อกบฏและยังเป็นสาเหตุให้ท่านปรมาจารย์หนุ่มตายในนามของผู้อาวุโสข้าขอสั่งให้พวกเจ้าทุกคนประหารกบฏซะ จู้ฉานสั่งอย่างเคร่งขรึมพร้อมกับสายตาที่เหยียดหยาม โทรางของหลี่หงสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัวแม้เขาต้องการจะอธิบายแค่ไหนแต่ด้วยอาการสั่นนี้ เขาจึงไม่สามารถทำได้แต่ในท้ายที่สุดเขาก็ หันกลับมาและกล่าวกับ Ye Yuan ด้วยรอยยิ้มอย่างขมขื่นว่า ข้าต้องขอโทษจริงๆนายน้อยจี้ข้าไม่คิดเลยว่าพวกท่านทั้งสองจะถูกตัดสินอย่างอยุติธรรมเช่นนี้ความตายของพวกเราทั้งห้าคนคงไม่เพียงพอที่จะชดใช้บาปในครั้งนี้ ท่านเฟิงโปรดนำนายน้อยจี้ออกไปโดยเร็วพวกข้าจะถ่วงเวลาไว้ให้ Ye Yuan แสยะยิ้มและกล่าวว่า เจ้าโง่ คนอื่นๆใช้ประโยชน์จากความภักดีของเจ้าเพื่อกำจัดเสี้ยนหนามของพวกมัน และหากพวกเจ้ายังปล่อยให้พวกมันหลอกได้ พวกเจ้าได้ตายด้วยความรู้สึกผิดจอมปลอมแน่นอน ลีหงงุนงงอย่างมากเมื่อได้ยินและกล่าวถามว่า สิ่งที่นายน้อยกล่าวหมายความอันใด Ye Yuan โบกมือปัด และไม่ได้ชี้แจงใดๆเพิ่มเติม แต่กลับกล่าวขึ้นมาว่า เจ้าไม่ต้องคิดมากกับคำกล่าวก่อนหน้าก่อนอื่นเลย พวกเราไปพบปรมาจารย์หนุ่มคนนั้นกันเถอะ เรื่องภายในพรรคแห่งนี้ดูจะมีความไม่ลงรอยที่ลึกเกินกว่าที่ Ye Yuan จะสงสัยได้ นอกจากนี้จูฉานยังกล่าวใส่ร้ายอีกว่าตัวเขาและหลี่หงสมรู้ร่วมคิดกันเพื่อจะกำจัดปรมาจารย์หนุ่ม เพียงเท่านี้ก็มากพอที่จะทำให้ Ye Yuan ไม่สามารถมองข้ามได้อีกต่อไป ทางด้านของหลี่หงเขาก็ได้ยินอย่างแน่ชัดจากปากจูฉานแล้วว่าท่านปรมาจารย์หนุ่มได้เสียชีวิตลงไปแล้ว และความรู้สึกในตอนนี้มันก็เกินกว่าจะบรรยายได้ แต่ท่านปรมาจารย์หนุ่มสีหน้าของหลี่หงมืดมนลง Ye Yuan ตบไหล่ของหลี่หงเบาๆและกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า ไปดูให้เห็นกับตาก่อนแล้วค่อยพูดกัน พวกเจ้าและท่านปรมาจารย์หนุ่มเองก็ดูจะสนิทสนมกันมาก ใช่หรือไม่ อย่างน้อยๆเจ้าก็ควรไปพบหน้าเขาเป็นครั้งสุดท้ายจริงหรือไม่ ในที่สุดหลี่หงก็รวบรวมความกล้าทั้งหมดของเขาพร้อมกับตบหน้าตนเองเพื่อเรียกสติคืน แม้จะถูกโบยจนสิ้นใจแต่ก็ต้องให้ไปพบท่านปรมาจารย์หนุ่มเป็นครั้งสุดท้ายให้ได้ หลี่หงกล่าวอย่างหนักแน่น เมื่อกล่าวจบเขาก็หันไปกล่าวกับจู้ฉานอีกครั้งว่าท่านผู้อาวุโสจู้ฉานโปรดให้ข้าเข้าพบกับท่านปรมาจารย์หนุ่มด้วย และหลังจากนั้นข้าจะน้อมรับความผิดทั้งหมดที่ตนได้ก่อขึ้น แต่หากไม่ข้าจะปลิดชีพตนเองในทันที Ye Yuan รู้สึกเงียบเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้กล่าวใดๆออกไป หากอีกฝ่ายได้ขยับตัวแม้แต่เล็กน้อย เขาก็ไม่มีโอกาสแม้แต่จะฆ่าตัวตายด้วยซ้ำ คิดหรือว่าการสละชีวิตของตนเองจะช่วยลบล้างความผิดที่ก่อได้ เจ้าคงจะมาสร้างความวุ่นวายให้แก่ทงการจัดงานศพมากกว่า พวกเจ้ายังจะรออะไรอยู่ ไปฆ่าพวกมันซะ จูฉานกล่าว หยุด ทันใดนั้นเองก็มีเสียงเสียงหนึ่งคำรามออกมา เมื่อลีหงเห็นเจ้าของเสียงที่คำรามออกมา สีหน้าของลีหงก็อัดแน่นไปด้วยความหวังอีกครั้ง ผู้โสหมิง ผู้โสลี่หมิงพยักหน้าเล็กน้อยก่อนที่จะหันไปกล่าวกับจูฉานว่า ท่านปรมาจารย์หนุ่มขอให้พวกเขาเข้าไปข้างในเพื่ออธิบายเหตุผล เมื่อถึงตอนนั้นหากพวกเขาผิดจริงคอยลงโทษก็ยังไม่สาย เมื่อกล่าวจบลีหมิงก็เดินกลับเข้าไปยังเรือนภายใน ทันทีที่ลีหงได้ยินเช่นนั้นเขาก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก และเมื่อผู้อาวุโสของเขาออกคำสั่งเช่นนี้ ตัวจูฉานเองก็ไม่กล้าที่จะแย้งใดๆเช่นกัน ใบหน้าของจูฉานเปลี่ยนไปเป็นสีเขียวเมื่อมองไปยังลีหมิง ตัวเขาคาดไม่ถึงเลยว่าท่านปรมาจารย์จะทราบดีอยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นด้านนอกประตู ภายนอกโถงเรือนขนาดใหญ่มีโลงศพโลงหนึ่งถูกวางไว้กลางห้องและนั่นเป็นปรมาจารย์หนุ่มอย่างไม่ผิดเพี้ยนช่วงเวลาที่ลี่หงและคนอื่นๆเห็นโลงศพของปรมาจารย์หนุ่มเขาก็สูญเสียการควบคุมพร้อมกับคุกเข่าต่อหน้าโลงศพก่อนจะหลั่งน้ำตาอย่างห้ามไม่ได้ ท่านปรมาจารย์หนุ่มข้าลี่หงไร้ความสามารถเป็นเพราะข้า ท่านจึงต้องตายเช่นนี้ ลี่หงปล่อยโฮออกมาราวกับเด็กทารกคนหนึ่งเมื่อ Ye Yuan เห็นฉากฉากนี้เขาก็ทราบดีว่าลี่หงต้องสนิทสนมกับท่านปรมาจารย์หนุ่มคนนี้ประหนึ่งพี่น้องเป็นแน่ จูฉานที่เห็นฉากนี้ก็แอบลอบยิ้มอย่างเลือดเย็นและกล่าวว่าหลี่หงหยุดแส่ยิ้มได้แล้วข้าเกรงว่าโรคประหลาดทั้งหมดที่ท่านปรมาจารย์หนุ่มได้รับจะเริ่มต้นจากเจ้า จูฉานหยุดใส่ความได้แล้วท่านปรมาจารย์เป็นคนตัดสินคนผิดเอง ลี่หมิงขมวดคิ้วแล้วกล่าวขึ้นก่อนที่จู้ฉานจะเปิดปากกล่าวต่อจู่ๆก็มีชายชราคนหนึ่งเอ่ยปากขึ้นมาเบาๆว่า เจ้าหนูหงเจ้ากลับมาแล้ว ชายชราผู้นี้มีพลังสูงถึงอาจากร้อยส่วนวัดระดับเก้าแต่สภาพของเขาในปัจจุบันดูจะห่อเหี่ยวและเศร้าซึมเป็นอย่างมาก แม้จะไม่ใช่เสียงดังอะไร แต่มันก็ทำให้ร่างของลีหงสั่นสะท้าน และหยุดร้องในทันที ท่านปรมาจารย์หนุ่มเจ้าหนูหงคนนี้มีความผิดข้าข้ามาสายเกินไป ลีหงกล่าวขึ้นอย่างสะอึกสะอื้นพร้อมกับหันมาคุกเข่าต่อหน้าชายชราคนนี้หลังจากนั้นเขาก็หยิบ โลหิตมายาม่วงขึ้นมา ปรมาจารย์ผู้ชราถอนหายใจออกมาแต่ก็ไม่ได้ยื่นมือไปหยิบโลหิตมายาม่วงแต่อย่างใดเจ้าหนูหง ข้าเฝ้าดูตัวเจ้าและเจ้าหนูหยางมาตั้งแต่เล็ก ข้าทราบดีว่าตัวเจ้ารู้สึกอย่างไรแต่ในวันนี้เฮ้ยเจ้าพอจะเล่าเหตุการณ์ตอนที่ไปเอาโลหิตมายาม่วงมาได้หรือไม่ ลี่หงพยักหน้าและเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ฟังรวมไปถึงเรื่องที่ Ye Yuan จะเข้ามาช่วยชีวิตพวกเขาด้วยเมื่อลี่หงกำลังจะเล่าเหตุการณ์ปรมาจารย์ผู้ชราคนนี้ก็เงยหน้าขึ้นมามอง Ye Yuan เล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้กล่าวอะไรใดๆนั่นหมายความว่าพวกเจ้าไม่คิดจะน่วงเวลาเลยแม้แต่น้อยใช่ไหม ท่านปรมาจารย์ลี่หยางและข้าแต่ละฝ่ายเป็นดังพี่ดังน้องในเมื่อเขาป่วยหนักและใกล้ถึงความเป็นตายเช่นนี้ข้ายังจะกล้าน่วงเวลาได้อีกเช่นไรเพียงแต่ในท้ายที่สุดนี้ข้ายังมาช้าเกินไป ลี่หงกล่าวโทษตัวเองด้วยใบหน้าที่อาลัยอย่างที่สุด ในเวลาเดียวกันผู้อาวุโสคนหนึ่งก็ส่ายหัวและกล่าวขึ้นมาอย่างเยือกเย็นว่า ลี่หงเจ้ามาช้าเกินไปบังอาจเสียจริงเจ้าหนูหยางเพิ่งสิ้นใจไปเมื่อคืนแต่จู่ๆเช้าวันรุ่งขึ้นเจ้าก็กลับมา ลี่หงขมวดคิ้วเมื่อได้ยินแต่ก่อนที่กำลังจะตอบเขาก็ได้ยินเสียงปรมาจารย์ผู้ชราถอนหายใจและกล่าวว่า เจ้าหนูหงเอ้ย หลังจากที่เจ้าหนูหยางจากไปเมื่อคืนข้าและผู้อาวุโสได้มีมติแล้วว่า แม้ชายชราจะไม่กล่าวประโยคหลัง แต่ทุกคนในที่นี้ก็ทราบดีในสิ่งที่ตั้งใจจะกล่าว เห็นได้ชัดว่าเหล่าผู้อาวุโสคนอื่นได้กำหนดชะตากรรมของลี่หงไว้บนหัวตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ลี่หงลุกขึ้นมาอย่างลำบากพร้อมกับน้ำตาเปื้อนไปทั่วใบหน้าก่อนที่จะเดินอย่างหมดอาลัยตายอยากไปยังโลงศพของลี่หยาง และกล่าวขึ้นช้าๆว่า ลี่หยาง เจ้าจำได้ไหมตอนที่พวกเราฝึกดาบด้วยกัน แถมตอนนั้นพวกเรายังวางแผนที่จะขโมยโอสถของธรรมอาจารย์อีก <laughs> ชีวิตในวัยเด็กของพวกเราราวกับความฝันที่สวยงาม แต่ข้าไม่เคยคิดเลยว่าวันนี้จะมาถึง แล้วเพียงนี้ ทุกอย่างมันเป็นความผิดของน้องคนนี้เอง และตัวข้าก็ไม่เคยคิดทรยศต่อเจ้าแม้สักครั้ง ข้าพูดความจริง ขอให้ฟ้าดินเป็นพยาน หลี่หยาง เจ้าคงเหงาใช่ไหม รอข้าเพียงครู่เดียว ข้ากำลังจะไปหาเจ้าแล้ว เมื่อกล่าวจบ หลี่หงก็รวบรวมพลังปราณทั้งหมดไว้ที่ฝ่ามือพร้อมกับอัดพลังปราณใส่ศีรษะของตนเองเพื่อหวังจะฆ่าตัวตายทันที เมื่อเห็นเช่นนั้นจูชานและผู้โสที่กล่าวขึ้นเมื่อครู่ก็ลอบยิ้มขึ้นทันที แต่ก่อนที่ฝ่ามือนี้จะเข้าปะทะกับศีรษะจู่ๆก็มีร่างร่างหนึ่งปรากฏขึ้นมาตรงหน้าราวกับผี ปุ๊บ มือของหลี่หงถูกยั้งไว้ด้วยใครบางคน นายน้อยจี้ เหตุใดถึงมาหยุดข้า หลี่หงร้องออกมาด้วยความประหลาดใจ Ye Yuan ยิ้มบางๆและกล่าวต่อไปว่า เจ้าไม่มีทางพบเขาแน่นอนแม้เจ้าจะตายไป ตอนที่ สามร้อยห้าสิบหก ตาบอดกันหมด ไม่เพียงลีหงจะประหลาดใจเพียงคนเดียว แม้แต่คนอื่นๆภายในห้องโถงส่วนใหญ่ก็ไม่สามารถมองความเร็วของ Ye Yuan ทัน Ye Yuan อยู่หน้าประตูห้องโถง ซึ่งระยะอยู่ห่างจากลี่หงมาก เพียงแต่เสี้ยวพริบตาเขาก็กลับปรากฏขึ้นอีกครั้งอยู่ข้างๆลี่หง การเคลื่อนไหวของเขาเร็วกว่าความมือของลี่หงที่อยู่ห่างเพียงทราบเพียงไม่กี่นิ้วเท่านั้น มีเพียงลี่หงที่ตระหนักทันทีว่าไม่กี่วันที่ผ่านมาตนประเมินพลังของนายน้อยจี้ต่ำเกินไปตลอด หากนายน้อยจี้คนนี้ต้องการที่จะฆ่าเขาป่านนี้เขาคงตายไปนานแล้ว แต่คำกล่าวของ Ye Yuan ทำให้ลี่หงค่อนข้างงุนงง นายน้อยจี้คำกล่าวเมื่อครู่ของท่านหมายความว่าอย่างไร ลี่หงถอนหายใจอย่างงงงวย คำกล่าวของ Ye Yuan เมื่อครู่ทำให้ในหัวของเขาค่อนข้างยุ่งเหยิงไม่น้อย เพราะมันเป็นคำกล่าวที่ปราศจากต้นสายปลายเหตุจึงทำให้เข้าใจได้ยาก Ye Yuan ยิ้มและกล่าวตอบว่า พอเจ้าตายแต่เขายังมีชีวิตแล้วพวกเจ้าจะพบกันได้อย่างไร ในเวลานั้นเจ้าไม่เพียงแค่จะตายอย่างหดหู่ แต่ท่านพี่ของเจ้าจะต้องมีชีวิตต่อไปพร้อมกับแบกรับความผิดที่ทำให้เจ้าตายเช่นเดียวกัน แล้วเหตุใดเจ้ายังเลือกที่จะทำมันอีกล่ะ เมื่อได้ยินคำกล่าวของ Ye Yuan กระจิตกระใจของลี่หงก็ดูจะกลับมาเบิกบานอีกครั้งพร้อมกับกล่าวตอบอย่างยิ้มแย้มไปทันทีว่า ขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับคำเปรียบของท่าน เพียงแค่ในความเป็นจริงลี่หยางได้ตายลงไปแล้ว แต่ผู้คนมากมายภายในนี้คงคิดไม่ถึงว่ามันจะเป็นการตัดสินใจที่ยุติธรรมพอจริงหรือไม่ท่าน และก่อนที่ Ye Yuan จะได้กล่าวใดๆตอบกลับไปจู่ๆก็มีผู้อาวุโสคนหนึ่ง กล่าวขึ้นมาอย่างเยือกเย็นว่า ไอเด็กเขาคนนี้มาจากไหน ลี่หยางใช้ชีวิตจนถึงที่สุดและได้สิ้นใจลงไปแล้ว แต่เจ้ายังกล่าวพูดจาเหลวไหลอยู่ดี เป็นไปได้ไหมว่า พวกเราเรายอดฝีมืออาณาจักรร้อยสุริวัฒน์จะตาบอดกับการกระทำของเจ้าไอเด็กเขา Ye Yuan มองสวนกลับไปด้วยหางตาอย่างเย่อหยิ่งแล้วกล่าวตอบอย่างใจเย็นว่า ใช่แล้ว สุนัขแก่อย่างพวกแก เดี๋ยวจะได้ตาบอดกันจริงๆ เสียงขำของ Ye Yuan ได้กระจายออกไปในห้องโถง ซึ่งภายในนี้ล้วนแล้วแต่มีแต่ยอดฝีมืออาณาจักรร้อยสุริวัฒน์ระดับเจ็ดถึงแปดขึ้นไปทั้งสิ้น โดยเฉพาะปรมาจารย์ผู้ชราและผู้อาวุโสอีกคน ทั้งสองมีพลังถึง อาณาจักรร้อยสุริวัฒน์ระดับเก้า Ye Yuan เป็นเพียงนักสู้อาณาจักรก่อเกิดนภาระดับสองเท่านั้น และการที่เรียกยอดฝีมือเหล่านี้ว่าสุนัขแก่มันก็มากเกินพอแล้ว แถมยังจะกล่าวขู่อีก การกระทำเช่นนี้มันไม่ดูมากเกินไปหรือไม่ ลีหงได้ยินก็ตกใจอย่างมากและรีบจับมือ Ye Yuan พร้อมกล่าวว่า ขออภัยที่ล่วงเกินนายน้อยจี้ ข้าซาบซึ้งใจยิ่งนัก ในความเป็นห่วงของท่าน และลี่หงก็ปลาบปลื้มอย่างยิ่ง แต่ลี่หงคนนี้คงไม่อาจที่จะปกป้องนายน้อยจี้ให้รอดชีวิตจากสถานการณ์เช่นนี้ไปได้ ข้าทำได้เพียงใช้ชีวิตน้อยๆของตนเองเพื่อถ่วงเวลาเท่านั้น นายน้อยจี้รีบหนีไปเร็ว นี่คือ คำขอของลี่หงคนนี้ ไม่เช่นนั้นข้าคงตายอย่างไม่สงบเป็นแน่ แม้ลี่หงคนนี้จะซื่อตรงและดูโง่เขลา แต่เขาก็ดูน่ารักน่าชังไม่น้อยเลย แต่กระนั้นความซื่อสัตย์ต่อผู้มีบุญคุณถือว่าช่างน่านับถือยิ่ง เพียงแค่ไม่ใช่เกิดเรื่องอะไรขึ้นก็ใช้ชีวิตเข้าแลกอย่างเดียว หากเขามีสติมากกว่านี้บางทีหลายๆอย่างอาจจะดูดีขึ้นก็เป็นได้ ช่างไร้เดียงสาเสียจริง หากเจ้าบอกว่าลี่หยางยังไม่ตาย งั้นเหตุใดเจ้าไม่ถึงลองเรียกเขาล่ะ ผู้อาวุโสกล่าวก่อนมอง Ye Yuan ด้วยความเย้ยหยัน Ye Yuan ยกคิ้วขึ้นและกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า แล้วจะเป็นอะไรไหม หากเขาตอบกลับมา ผู้อาวุโสกล่าวตอบอย่างเย้ยหยันว่า หากเจ้าทำได้ แล้วเขาตอบกลับมาได้ ข้าจะกล่าวขอโทษที่ล่วงเกินทันที ดีมาก งั้นพวกแกก็เตรียมตัวคุกเข่าเข้ามาข้าได้เลย Ye Yuan กล่าวอย่างเยือกเย็น หยุดก่อน แล้วหากเขาไม่ตอบเจ้ากลับมาล่ะ ผู้โสกล่าวกดดัน ชอบเล่นใหญ่กันนักใช่ไหม ได้ ข้าจะลดตัวลงมาเล่นกับแกเอง หากเขาไม่ตอบกลับ ข้าและลี่หงจะฆ่าตัวตายพร้อมกันเพื่อแสดงความขอโทษ แต่หากเขากล่าวตอบกับข้า ข้าจะทำลายจุดตันเทียนของแกไม่ให้สามารถบ่มเพาะพลังได้อีกต่อไป สุนัขแก่อย่างแกกล้าไหมล่ะ มีตำแหน่งที่ช่างสูงส่ง หวังว่าจะไม่ขี้กลัวดังสุนัขข้างทางซะล่ะ สีหน้าของผู้อาวุโสเปลี่ยนไปอย่างมากเมื่อได้ยิน เพราะการทำลายจุดตันเทียนให้พิการมันไม่ใช่เรื่องตลก นอกจากนี้เมื่อมองท่าทางและแววตาอันมั่นใจของเด็กคนนี้ราวกับว่าเขามีความสามารถที่ซ่อนอยู่จริงๆ ในเวลานั้นเองผู้อาวุโสอีกคนที่นั่งอยู่ที่เก้าอี้ที่สูงกว่าคนทั่วไป ก็ลุกขึ้นและกล่าวว่าไร้สาระ คนตายที่ตายไปแล้วมันจะฟื้นขึ้นมาได้อย่างไร อะไรคือสิ่งที่ทำให้เด็กเคล้าผู้นี้ทำเรื่องไร้สาระขนาดนี้ รีบไปลากมันลงมาเร็ว ท่าทางของลีหงเปลี่ยนไปทันทีเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไปเป็นเช่นนี้ และกล่าวว่า รองปรมาจารย์หยุน โปรดลงโทษลี่หงคนนี้แทนนอยจี้เถิด ทั้งหมดเป็นเพราะตัวข้าเอง ข้าขอร้องอ่ะท่าน อย่าทำอะไรเขาเลย รองปรมาจารย์หยุนตะคอกกลับมาอย่างเย็นชาว่า ยังจะมีหน้ามากล่าวอีกงั้นหรือ ไอ้คนทรยศ พวกเจ้าไปลากไอ้เด็กเคล้าคนนั้นลงมาเร็ว Ye Yuan มองดูสถานการณ์ตรงหน้าอย่างสบายอารมณ์ เขาเมินคำกล่าวของทุกคนพร้อมกับหันไปกล่าวกับปรมาจารย์ผู้ชราว่า ท่านปรมาจารย์ไม่ต้องการให้บุตรชายสุดที่รักฟื้นขึ้นมางั้นหรือ จู่ๆสายตาที่ไร้ชีวิตชีวามาโดยตลอดของปรมาจารย์ผู้ชราก็กลับมาสว่างขึ้นอีกครั้งเมื่อได้ยินและกล่าวรับขึ้นมาว่า หยุดคำสั่งทั้งหมด ทันใดนั้นเอง ปรมาจารย์ผู้ชราก็ยืนขึ้นอย่างคาดไม่ถึงพร้อมกับเดินมาหา Ye Yuan ด้วยแรงดันลมปราณที่มหาศาลก่อนจะกล่าวถามไปว่า เจ้าหนูหยางยังไม่ตายงั้นหรือ เมื่อหลานเฟิงได้สัมผัสถึงแรงกดดันอันมหาศาลนี้ เขาก็พุ่งตัวมาปิดกั้นระหว่างปรมาจารย์ผู้ชราและ Ye Yuan ในทันที แต่ก็ถูกหยุดเสียก่อนโดย Ye Yuan ยังไม่ตายหรอก Ye Yuan กล่าวขึ้นมาด้วยเสียงที่เรียบนิ่ง ราวกับว่าแรงดันลมปราณของอีกฝ่ายไม่ได้ผลกับเขาเลย ดี งั้นข้าขออนุญาต แต่หากพบว่าเจ้ากล่าวล้อเล่นกับเจ้าหนูหยางละก็คงรู้ผลที่ตามมาใช่ไหม เมื่อปรมาจารย์ผู้ชรากล่าวประโยคทิ้งท้ายจิตสังหารอันเข้มข้นก็พุ่งทะยานขึ้นมาอย่างฉับพลัน ภายใต้สายตาของทุกคนในตอนนี้ ทั้งหมดกลัวและตกตะลึงจนลืมหายใจ แต่ Ye Yuan กลับเดินไปตบไหล่ของปรมาจารย์ผู้ชราเบาๆและกล่าวว่า <laughs> ท่านโปรดวางใจข้าผู้นี้เถอะ ข้าไม่โง่พอที่จะทำลายชีวิตของตนเองหรอก นี่เขาล้อเล่นกับลูกชายท่านปรมาจารย์ไม่พอ ยังจะกล้าล้อเล่น พร้อมกับหัวเราะอย่างสบายใจได้อีกงั้นหรือ ทุกคนในตอนนี้รู้สึกว่า Ye Yuan คือชายผู้เสียสติ การที่เขาจะปลุกเล้าปรมาจารย์เช่นนี้ ตัวเขาเบื่อชีวิตของตนเองแล้วงั้นหรือ ลี่เหยียน เห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายนั้น ได้ตายลงไปแล้ว แล้วนายน้อยจี้จะชุบชีวิตได้อย่างไร หรือเป็นไปได้ไหมว่าเหล่าผู้อาวุโสทั้งหมดจะวินิจฉัยผิด และแท้จริงแล้วท่านปรมาจารย์หนุ่มยังไม่ตาย และเมื่อลี่หงเห็นฉากที่นายน้อยจี้ ของเขาตบไหล่ของท่านปรมาจารย์เช่นนั้น หัวใจของเขาก็แทบจะพุ่งออกมาจากลำคอ นี่คือปรมาจารย์แห่งพรรคเมฆาฉายอันยิ่งใหญ่ พลังของเขาแข็งแกร่งจนถึงจุดสูงสุดแห่งอาณาจักรร้อยสุริวัฒน์ระดับเก้า หากนายน้อยจี้ตบไหล่เขาเช่นนี้ ร่างของนายน้อยจะถูกสับเป็นชิ้นๆอย่างแน่นอน ลี่หงลอบมองร่างของลี่หยางสับกับนายน้อยจี้ไปมาด้วยความสงสัย เพราะไม่ว่าจะมีพลังปราณเพียงใด นายน้อยจี้ก็ไม่มีทางชุบชีวิตของเขาขึ้นมาได้เลย เขาค่อยๆยกมือขึ้นกระตุกแขนเสื้อของ Ye Yuan เบาๆแต่ Ye Yuan ก็ไม่สนใจอะไร แน่นอนว่าพวกเขาเหล่านี้ทั้งหมดไม่เคยทราบถึงภูมิหลังของ Ye Yuan ที่เป็นถึงจักรพรรดิโอสถแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์มาก่อน ดังนั้นมันคงไม่มีอะไรที่น่าเชื่อถือไปกว่าการรับประกันด้วยชีวิตของเขาเอง ภายใต้สายตาของทุกคนที่กำลังจับจ้อง Ye Yuan ที่กำลังเดินตรงไปยังโลงศพ และศพของลี่หยางก็กำลังหลับอย่างสงบสุขราวกับว่าเขากำลังนอนอยู่ จากแรงดันลมปราณที่ทุกคนสัมผัสได้นั้น ลี่หยางคนนี้เป็นถึงยอดฝีมืออาจากร้อยสุริวัฒน์ครึ่งขั้น ก่อนที่จะสิ้นใจและได้ตายลง อายุของลี่หยางเองก็ไม่มากไม่น้อยไปกว่าโม่หยินตันสักเท่าไหร่ แต่ระดับพลังของเขากลับสูงถึงขั้นอาณาจักรร้อยสุริวัฒน์ครึ่งขั้นแล้ว จึงเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าลี่หยางคนนี้คืออัจฉริยะที่หาตัวจับได้ยากคนหนึ่งเลย ไม่แปลกใจเลยว่าเหตุใดลี่หงถึงได้ทุ่มเทแก่เขาขนาดนี้ Ye Yuan สูดลมหายใจเข้าลึกๆและหลับตาลง เห็นความมั่นใจของชายหนุ่มคนนี้หรือไม่ หรือเขาจะทำให้ท่านปรมาจารย์หนุ่มฟื้นคืนมาได้จริงๆ เจ้าเก่าล่าแสละอะไร ลมหายใจของท่านปรมาจารย์หนุ่มได้หยุดลงไปแล้วอย่างชัดเจน ดังนั้นท่านจะฟื้นคืนมาจากความตายได้อย่างไร แต่ แต่อะไร เจ้าหนูคนนี้มันโกหกทั้งเพข้าไม่ทราบหรอกว่าไอเด็กที่ไร้หัวนอนปลายเท้าคนนี้จะมาจากไหน แต่กิริยาของมันช่างสะทุนสิ้นดี ท่าทางและคำกล่าวของ Ye Yuan ต่างทำให้เหล่าผู้คนแห่งพรรคเมฆาฉายรังเกียจอย่างมากพร้อมกับมองเขาด้วยสายตาอันเหยียดหยาม หลี่เหยียนมองไปยังลี่หงที่กำลังจ้อง Ye Yuan อยู่จากนั้น เขาก็กล่าวขึ้นเบาๆว่า แน่นอนที่เขา ลี่หงถอนหายใจแล้วกล่าวว่า เฮ้อ ข้าก็ไม่รู้อะไรเลย พวกเราคงได้แต่เฝ้ามองเท่านั้น ในขณะนี้ดวงตาของ Ye Yuan ได้เปิดขึ้นอีกครั้งพร้อมกับใช้มือของตนตีฝาโลงให้เปิดออกทันที จากนั้นศพของลี่หยางก็ลุกขึ้นราวกับถูกกระทุ้ง Ye Yuan ใช้มือของตนไล่อะไรบางอย่างไปมากลางอากาศก่อนจะสกัดจุดทั่วร่างของลี่หยางอย่างรวดเร็ว ด้วยการสกัดจุดนี้เอง จุดสำคัญต่างๆทั่วร่างกายของลี่หยางก็ปรากฏให้เห็นถึงพลังปราณสีเหลืองอ่อนๆออกมา ซึ่งพลังปราณเหล่านี้ดูจะเป็นประกายมาก ยกเว้นเพียงแต่ร่างของลี่หยางยังคงไม่ตอบสนองใดๆ และทุกคนก็ยังไม่สามารถสัมผัสได้ถึงแรงดันลมปราณของเขาได้เลย หลังจากผ่านไปกว่าร้อยอึดใจ Ye Yuan ยังคงไล่ผนึกบางอย่างกลางอากาศอย่างต่อเนื่อง และอีกเพียงอึดใจเดียวต่อมา Ye Yuan ก็ใช้ฝ่ามือทั้งสองอัดเข้าไปกลางหลังของลี่หยางอย่างรุนแรง เสียงเลือดที่พุ่งออกมาจากปากกังวานไปทั่วทั้งห้องโถงพร้อมกับปรากฏเลือดสีดำจำนวนมากปรากฏออกมาจากปากของลี่หยาง หลังจากนั้นร่างของเขาก็ล้มลงในโลงศพอีกครั้ง ในปัจจุบันทุกคนต่างกั้นหายใจไปมาตามๆกัน